สร้างเหตุทีเนี้ย มันไม่มีอะไรเกินวิสัยหรอกไม่ใช่ว่าทุกนิดหน่อยเราก็เชื่อ มันมาชวนนิดหน่อยเราก็เชื่อ ถ้าวันนี้เราเชื่อมันนะเราก็เป็นทาสของมันอยู่ล่ำไปไม่จบไม่สิ้นหรอก มันถึงต้องเด็ดเดี่ยวต้องอาจหาญ ไม่ใช่อาจหาญใส่กับอะไรนะอาจหาญใส่กับใจตัวเองเนี่ย เพราะทุกขณะทุกอารมณ์ที่มันขึ้นมาเนี่ย คือเรานี่แหละสะสม เนื้อแท้จริงๆการดำเนินไปมันมีแค่ไหลกับรู้ แต่เมื่อใดที่เราขาดสติมันไหลอย่างเดียว มันคิดเรื่องนี้จบคิดเรื่องนี้ต่อคิดเรื่องนี้จบ นี่แหละวัฏฏะที่แท้จริงคิดต่อคิดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามาฝึกเนี่ยคิดไปกลับมารู้ รู้ในลมเนี่ยระลึกรู้ในลมถ้ารู้ไม่มีฐานมันก็เป็นคิดซ้อนอีกตัว